oh my god Lisa is going to be on Victoria's Secret Fashion Show 2024 and I'm dying to see คือจริงๆอันนี้อินโทรอันนี้อัดหลังจากที่ดูจบเมื่อกี้แล้วแบบจะเป็นลม oh my god รีบไปดูกันเลยไปรีแอคกันเลยค่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe ให้พี่สาวหน่อยนะคะ โอ oh my god so excited อันนี้ต้องเป็นโชว์ของน้องลิซ่าแน่นอนโอ้ oh my god ชิมาแล้วเพราะว่าชิแอบสปอยไปว,ว่าโชว์ของนางเกี่ยวกับสปีดเกี่ยวกับความเร็วโอ m god ตเด้นมาก เลิศโอ้ยดีมากดีมากเอาฟองเอาฟิตเป็นคนเปิดโชว์เลย มันไฮโชว์ได้ดีมากอ่ะมันทำให้แบบอารมณ์ของโชว์มันมันขึ้นมันดีมากอ่ะเซ็กซี่มากหนหนาาลุกจากกอแล้วถึงตัวเป็นสาวแล้วน้องร้องสดนะถึงจะมีแบ็กทรัคก,ก็เหอะแต่ว่า รอบนี้รู้สึกว่าได้ยินเสียนนงน้องน้องสดได้มากขึ้นโอ้ยคือแบบจัดเตมากไวามาแล้ว Make a Crew d a n c e r เปิดโชว์แบบที่ยังไม่มีนางฟ้าเดินเลยคือเป็นน้องอย่างเดียวเลยเป็นลิซ่าอย่างเดียวอะตัวเปิดเออว้า ชิกขากไหรโอ้น้ำตาไหลคือแบบความรู้สึกมันตื้นตันโ Oh my god Oh done Work work stretch อ uh. อ แล้วอ่ะอุ้ยแอบเห็นแบบ under แอันเดอร์พูลเราโอ้โหโอ my ก o d อันเดเซ็กซี่มากครูสาวโรกตอนแล้วคือมันช็อกอะ่ะคือมันไม่นึกว่าน้องจะเป็นตัวเปิดอะเราเรามันตกใจ under. ขอของฉันเป็นจริงโอ้ไม่กอชุดน้องน่ารักมากก็อยากให้น้องแสบใส่ส้นสูงที่ไม่ใช่บูทอะมาถึงวิจารณ์เลยเหรอแต่แบบเขาอาจจะแบบเหมือนคงความเป็นตัวน้องที่แบบดูแบบเท่ ควาฉันเกิดอ่ะแฟนเขาเราเกิดที่แท้ทุกคนที่ฟัง So kiss fit me the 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 You to in whip flight สซามนันน่ารักว่ะโอ้ยลูกเหลาโอ้ยโชว์นี้คือน้อยแต่มากน่ารักมากโอ้ยยยยย โอยโอความจริตจกัการตั้งแต่ทำเพลงในค่ายของตัวเองเมคอัพน้องดีมากออนโุย มีความเซ็กซี่นหน่อยๆเยอะยวนแต่จริงๆรู้สึกว่าลิซ่าเผยผิวได้มากกว่าน,นี้นะคืออาจจะไม่ต้องแบบทั้งตัวหรือไปแบบเผยแข่งกับนางฟ้าอ h oh my God I need to capture she's like so angelic พูดพดอะไรอยู่เจอซูมหน้าน้องเข้าไปจบเลยกูงงเลยว่าจะพูดอะไรลิซ่าแบบ เมคอัพดีมากตั้งแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งแต่อยู่ลาวอะ่ะ <Spike. S 1> คือสไตล์มันต่างอันนี้รู้สึกว่ามันติดฝ่อขึ้นมาสาวไทยอะ่ะแต่งหน้าที่มันติดฝ่อสวยนะแต่งหน้าที่มันติดแขกหน่อยติดฝ่ออะไรอย่างเงี้ยสวยนะเพราะว่าสาวไทยอะ่ะเครื่องหน้ามันมาเลยอาจจะไม่ต้องแบบ ปั้นหน้าคมแบบแข่งกับสาวแขกอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแต่งหน้าติดฟอสวยอันนี้แบบ in general เลยนะบอกเลยช่างแต่งหน้าหลายคนอ่ะพูดเป็นสิ่งเดียวกันว่า I have water ไม่ใช่พูดสิ่งกันว่าผู้หญิงไทยอ่ะแต่งหน้าแบบติดฝอหน่อยๆอ่ะดูมีเสน่ห์มากแต่เพลงหวานๆก็เอามามิสเนาะให้มีความเก๋มกีความแคทวอล ลิซ่าไปไหนแล้วเดินไปไหนแล้วลูกอยากเห็นอนะ่ะเอาเดินออกไปแล้วหรอมันอิ่มเอ้มันไม่ต้องยืดเยือ้อมันไม่ต้องมาเป็นชั่วโมงแต่มันจัดมาปังปังปังได้เห็นลิซ่าสองรอบมันอิ่มมันอิ่มใจจริงๆอยากเห็นสามแต่ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเอาอ่ะระบบลบมาแต่รู้สึกว่าน้องเก่งลิซ่าเก่งคือแบบโอเคน้องไม่คนเก่งมาแต่ไหนแต่ไรเราแบบ ยอมรับแต่ต้องบอกเลยนะว่าเพอร์ฟอร์แมนซ์ก่อนก่อนหน้านี้โดนวิจารณ์เยอะมากเราก็แบบอ่นข่าวแล้วใจเสียนะไปเห็นคอมเมนต์ที่เขาว่านองแล้วแบบใจเสียคือไอไอคอมเมนต์ว่าคอนเมนต์แนะ่นอนมันมีแบบมีข้อดีอะ่ะแต่เราก็แอบแบบเอ็นดูอะแบบก็เป็นกำลังใจให้ชี่เนาะแต่อันเนี้ยชี่ทำได้ดีจริงๆบอกเลยว่าดีโคตรๆคือแบบเิ๊ผู้หญิงคนนึงโอ้แม่มันเก่งขนาดนี้ If you want to be alone, just be yourself don't forget to like and subscribe wow 60%ของคนที่ดู YouTube ชอบแล้วตาไม่ได้ subscribe don't forget to like and subscribe if you like this video thank you so much bye bye